อ่า คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษแป๊บเดียวจบเลยนะคะ อ่า นักเรียนเนี่ยคุณครูให้ดูภาพสวยๆของคุณครูนะคะ อ่า ให้ดูภาพเฉยๆนะ ให้ดูภาพ อ่า เดี๋ยวครูจะไว้ใช้สอนนะคะ ให้ดูภาพ เดี๋ยวครูจะมีอะไรจะบอกนักเรียนนิดนึง เอาล่ะ จะมีงานการบ้านนะคะ เอ่อ ซึ่งไม่เคยสั่งเลยนะ จะขอสั่งวันนี้แล้วกันนะ ในฐานะที่คุณครูเป็นครูประจำชั้นนะคะ แล้วนักเรียนยังไม่ค่อยได้เรียนวิชาศิลปะนะคะ ไม่ค่อยได้เรียนวิชาศิลปะ อ่า ในฐานะที่คุณครูเป็นครูประจำชั้น คุณครูจะสั่งนักเรียนเองนะคะ ให้นักเรียนทำวิชาศิลปะนะคะ อ่า ผ่านตัวละครในหน้าปกแบบฝึกหัด นักเรียนดูนะคะ จะมีภาพอยู่ที่หน้าปก หน้าปกหนังสือของนักเรียนเนี่ย จะมีหน้าปกนะคะ จะมีหน้าปก อันนี้ครูถ่ายของเลขที่สามมาก่อนที่จะส่งมอบให้เขา จะมีเด็กน้อยอยู่ที่หน้าปกหลายคนมากเลย นักเรียนลองนับดูดีๆซิว่ามีกี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ คนนะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ประมาณ สิบห้า คนนะ แล้วก็มีสองคนนี้ด้วย นักเรียนเลือกเอาเลยค่ะ ว่านักเรียนจะเป็นคนไหนนะ อ่า นักเรียนเลือกเอาเลย ว่านักเรียนจะเป็นคนไหน คนที่นักเรียนเลือกจะเป็นคนนั้น นักเรียนก็ระบายสีให้สวยๆเลย เพราะมันคือเราไงคะ และที่เหลือนักเรียนก็เลือกระบายสีเลยค่ะ อ่า จะให้เป็นใคร เป็นนนท์เป็นคนไหน เป๊กคนไหนนะ เนิร์ดคนไหน อ่า ใครนะ เลขที่หนึ่งนนท์นะ สมมุติเลขที่หนึ่งนนท์ เลขที่สอง เลขที่สองใคร เลขที่หนึ่งณัฐพงษ์ผู้ห้อยนะ เลขที่สองณัฐนนท์อะไรอย่างเงี้ย เออ นะ แล้วก็มี มีวีรพัฒน์ มีใครทั้งหลายนะ อ่ะ เพื่อนเราอะนะ ให้เพื่อนเราเป็นคนไหนอ่ะ เป็นผู้หญิง ผู้หญิงก็มีอยู่หลายคนนะเนี่ย อ่ะ ผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงเนี่ย ใช่ไหม ผู้หญิงเนี่ย เออ เนี่ย ก็เลือกเอา อยากจะเป็นคนไหนก็เลือกเอา ระบายสีตัวเราให้สวยๆ และที่เหลือก็ระบายสีเพื่อนให้สวยๆนะคะ เอาละเนี่ย เป็นงานศิลปะชิ้นที่หนึ่งนะคะ คือคุณครูเนี่ย ป่านนี้นะ คุณครูก็ยังไม่เห็นตารางสอนเลยว่าคุณครูสอนวิชาอะไรบ้าง แต่ครูก็ทำหน้าที่ไปตามปีการศึกษาที่แล้วนะ ปีการศึกษาที่แล้วคุณครูสุนารีสอนศิลปะด้วย ไม่รู้ว่าปีนี้ได้สอนหรือเปล่า เขาว่าจะให้ครูพลอยสอน แต่คุณครูก็ยังไม่เห็นนะ ครูรอไม่ไหวละ ครูสอนเอง อ้าว ศิลปะนะคะ เอาล่ะ นักเรียนก็ระบายสีหน้านี้นะคะ หน้าปก หน้าปกหนังสือนี่คุณครูให้สิบคะแนน อ่ะ เนี่ย ได้สิบคะแนน แล้วก็ไประบายสีหน้านี้อีก คุณครูให้อีกสิบคะแนนค่ะ เห็นไหมคะ ภาพของครูมีสี นักเรียนก็ดูนะคะ อ่า นี่ครูจะให้ดูนะ เวลานักเรียนดูนักเรียนหยุดมันได้นะคะ ภาพนักเรียนหยุดมันได้ อ่า นี่นะคะ อ่า แล้วก็มีข้างล่าง อ่า คราวนี้คุณครูย่อให้เห็นข้างหน้า อ่า นักเรียนจะตาดีนะ เพราะว่าสายตานักเรียนยังไม่ได้ใช้การมาเยอะ นักเรียนก็จะตาดีนะ อันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ เป็นวิชาศิลปะนะคะ เป็นวิชาศิลปะ แต่ว่าบูรณาการกับหนังสือวิชาภาษาไทยของคุณครูสุนารีแค่นั้นเองนะคะ เอาล่ะ อ่า ก็มีเด็กหลายคนบ่นมาว่าอยากเรียนศิลปะมากเลยนะ ในเมื่อคุณครูเป็นครูประจำชั้น ครูก็ช่วยนักเรียนได้นะคะ เท่าที่ทำได้ อ่า เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตั้งใจทำนะคะ คงเป็นงานเสาร์อาทิตย์ที่นักเรียนต้องทำเป็นการบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้มันหมดวันเรียนแล้วนะ เวลาหมดแล้วจะสี่โมงเย็นแล้ว เอาล่ะ คุณครูสุนารีขอขยายให้ดูอีกครั้งนะคะ อ่า นี่คือภาพนะคะ อ่า นักเรียนก็ระบายสีตามนี้ได้เลยนะคะ นักเรียน หรือถ้านักเรียนบอกว่า เอ๊ะ คุณครูขา หนูอยากระบายใส่สีเสื้อสีกางเกงตามใจหนูได้ไหมคะ ก็ได้ค่ะ นักเรียนตามใจเลย อ่า โอเคนะคะ คุณครูให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ อยากจะวาดตามระบายตามนี้ก็แค่ระบายสีค่ะ ระบายสีแบบใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบฝนปืดๆๆๆไป ต้องระบายสีแบบคนมีศิลปะค่ะ ค่อยๆ ค่อยๆระบายนะคะ อย่างใจเย็นๆ ภาพถึงจะออกมาสวยนะคะ แล้วเวลาระบายก็ระบายไปในทางทิศทางเดียวกันจะขึ้นจะลงยังไงนะคะ ค่อยๆระบาย เอาล่ะ อ้าว สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปพิเศษวิชาศิลปะนะคะ บูรณาการวิชาภาษาไทย ค่ะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะมีความสุขเสาร์อาทิตย์นี้กับการทำการบ้านระบายสีวิชาศิลปะนะคะ อ่า มีสองหน้านะคะ หน้าปกหนังสือมานีมานะนี่นะคะ อ่า ระบายสวยๆ ระบายให้หมดเลย ลูกโป่งลูกโป่ง แต่ระบายเบาๆนะคะ อย่าระบายรุนแรง เดี๋ยวปกหนังสือคุณครูขาดนะคะ และที่สำคัญมันจะได้สวยงาม เวลาเปิดอ่านจะได้ชื่นใจกับผลงานของเรา และอีกภาพหนึ่งก็คือตามนี้ อ่า เจอกันนะคะ คลิปหน้านะคะ ศิลปะ ศิลปะครั้งหน้าจะได้ทำงานสนุกๆนะคะ จะผ่านเทคนิคการสอนของคุณครูสุนารีนะคะ ซึ่งผ่านการอบรมมาอยากใช้มากเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าในวิชาศิลปะนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ